สวัสดีครับ วันนี้ช่างอ้อนไม่มีงานทำ ว่าจะไปหาแทงปลาไหลครับ
มันข้างหลังข้างหน้า
มีห มู่พวกมาเยอะเลยครับ
ไม่ใช่ข้างหน้ารู้ไหมล่ะ
หมู่พวกจะไปแทงปลาไหลครับ ตอนนี้ พากันไปแทงเมื่อวานเสาร์เนาะวันนี้วันอาทิตย์เนาะ เราพากันไปแทงมา ได้ปลาไหลมาเยอะเลยครับปลาไหลประมาณ ครึ่งกิโลหรือว่า1 กิโลเนี่ยนะครับ
จะทำอะไรทีนี้
ครับ นี่ครับไปแทงมาแล้วเนี่ย ตัวยาวมากเลย
โอ้โห
ปลาไหลตัวนี้ยาวมาก
มาผมจะขายให้ไป
ไม่ขายครับ ผมจะเอามาคั่วกิน
200 200
ไม่เอาครับ ผมไปแทงได้มา
สองตัว
นี่
สามตัว
ครับปลาไหลมา3ตัวใหญ่ๆตัวนี้ใหญ่ที่สุด
โลไม่อยู่
เลยครับนะดูแล้วครับ เอาอ้อนก็จะเอามาขึ้นเขียง แทงมาหลังขาดมา
มีพริกแกงยัง
คือผมเตรียมเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ใบกะเพรามียัง
นี่ครับรอยโดนแทงมาจากหลัง ตัวนี้ยาวประมาณ3 คืบ 4 คืบครับ
ประมาณฟุต
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ
โอ้ถึงใหญ่
แทงปลาไหลครับ
โอ้สุดยอดเลย
นี่ อุปกรณ์ที่เขาใช้ไปแทงก็คือ พวกซ่อมนะครับ
เอาเครื่องครัวไหมเดี๋ยวให้
ผมกำลังทำอยู่ผมก็เดินมานี่แหละครับ เดินมาหา ไออุปกรณ์ที่เขา อุปกรณ์แทงปลาไหลครับ
จะเสร็จแล้วไหม
นี่ครับเครื่องมือที่เขาไปแทงปลาไหลนี่มันเป็นอย่างนี้เขา ชื่อจริงเขาเรียกว่าซ่อม แทงปลาไหลเนี่ยเวลามันโดนแทงมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย
อย่าไปทำมัน
มันจะโดนกลางหลังแล้วก็จึกเข้าไปตรงนี้ตัวหนึ่งแผลหนึ่ง ตรงนี้แผลหนึ่งอย่างนี้ครับ นี่คืออุปกรณ์แทง
บาปไหม
ทีนี้ผมก็จะเอามา คั่วกินนะครับผมก็จะเริ่มทำวิธีทำของผมก็จะเอา ตะปูมาแตกต่อหัวแล้วก็เละเอาแต่เนื้อแล้วก็เอาไปคั่ว อร่อยมากครับ คนที่อยู่บ้านนอกมันดีอย่างนี้ครับมันได้เปรียบคนอยู่ในเมืองโคราชเขาก็ไม่ค่อยได้เปรียบเขาไม่ค่อยได้กินปลาไหลหรอกครับมันแพงครับอันนี้มันไม่แพงครับถูกครับสวัสดีครับ